สวัสดีค่ะ วันนี้ในรายวิชาขนมไทย ครูจะมาพาทำขนมที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ แต่เป็นขนมที่มีสีสันสดใส รสชาติของไส้ข้างในจะมีความหวานกลมกล่อม นั่นก็คือขนมพระพายค่ะ
ขนมพระพายมีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ขุนพิทักษ์ราชกิจ ขุนทหารคู่ใจสมเด็จพระเพทราชา ได้รับการอวยยศเป็นพระพิทักษ์ราชกิจ ได้จัดพิธีแต่งงานขึ้น เหล่าชาววิเศษซึ่งมักคุ้นเคยกับพระพิทักษ์ราชกิจเป็นอย่างดี ก็ได้ทำการคิดค้นสูตรขนมง่ายๆขึ้นมาเพื่อใช้ในพิธีแต่งงานโดยเฉพาะ ชื่อขนมเป็นชื่อมงคลที่เชื่อกันว่าพระพายนั้นแปลว่าลม ลมจะนำพาความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ชีวิต ที่นิยมนำมาทำเป็นขนมในงานแต่ง เพราะขนมพระพายทำมาจากแป้งข้าวเหนียว จึงมีความเชื่อในเรื่องที่จะทำให้คู่รักที่แต่งงานกัน รักกันเหนียวแน่นมั่นคง ส่วนตัวไส้ขนมนั้นมีรสชาติที่หวานหอม สื่อถึงความรักอันแสนหวานของคู่บ่าวสาวและชีวิตครอบครัวในอนาคต ขนมไทยนามมงคลที่หลายๆ คนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินครั้งนี้เป็นครั้งแรก เป็นขนมไทยโบราณที่มีสีสันสดใส รูปทรงลักษณะเป็นก้อนกลมๆ มีไส้ที่มีรสชาติหวาน มันกลมกล่อม ที่ได้จากถั่วเขียวเลาะเปลือกมากวนกับน้ำตาลและกะทิ ซึ่งปัจจุบันขนมชนิดนี้เกือบจะเลือนหายไปจนแทบไม่มีใครรู้จักขนมชนิดนี้กันแล้วค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ